สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดนะครับ เป็นการนำเสนอเลขดับ สามสิบ ชุดนะครับ ระหว่างอาจารย์นางฟ้าพยากรณ์ กับอาจารย์ศศิมานะครับจำนวน สามสิบ ชุดตรงนะครับ ดูได้ตามภาพแคปหน้าจอรับไปพิจารณาด้วยนะครับผม ต่อไปก็ นำ เลขดับนะฮะ มาคัดออกไปนะครับ จากผัง หนึ่งร้อย ชุดนะครับ ก็ ก็รับพิจารณาด้วยนะครับนะครับผม ขีดเดียวดับได้ท่านเดียวนะครับ สองขีดดับได้สองท่านนะครับ ส่วนกากบาทนั้นเป็นเลขเบิ้ล นะครับ ตัด ผมได้ตัดออกไปเลยนะครับ เพื่อให้ท่านไม่ต้องไปกังวลใจเพื่อให้เหลือน้อยชุดลงไปนะครับ หากหากเลขเบิ้ลออกมาก็ ต้องทำใจนะครับ เป็นเรื่องของธรรมดา แต่คงไม่เบิ้ลกันทุกงวด นะครับผม ส่วนด้านล่างนี่ก็เป็นหมวดหมู่นะ จากศูนย์ถึงเก้าก็คัดมาแล้วว่า ชุดไหนไม่ได้หมวดไหน เลขไหนไม่ได้ดับก็จะคัดไว้ไว้ข้างล่างเพื่อให้ท่าน รับไปพิจารณาศึกษาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับ ส่วนหน้าที่ของงวดนี้นะครับ เป็นอาจารย์ศศิมานะให้เลขเด่น ท่านบอกว่าเลขสี่เลขห้าเลขเก้า มาหนึ่งตัวนะครับ ผมก็เลย คัดเอาไว้ที่มีหมวดเลขสี่นะครับ ทั้งหมดนะครับ เป็นชุดที่กลับในตัวแล้วนะครับ ชุดเลขห้าแล้วก็ชุดเลขเก้านะครับ เอาไว้ให้ท่านพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม อี พี นี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกด ไลค์เป็นกำลังใจให้ผม กดติดตามให้ด้วย พร้อมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เผื่อบางงวดอาจมาล่าช้า ทำให้ท่านต้องรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วทันต่อเวลานะครับ อี พี นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม